เอ็ม เอส ไอ สิบสาม ค่ะ ฝักบัวนะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆทุกคนยี่สิบสี่คนก็มาในลุคแกสบี้เนาะลองดูนะคะ แต่ละคนปังทุกคนบอกเลย
ค่าได้ค่าเลย
ค่ะได้ค่ะ สับได้สับ
อ่าฮะ
ดูอย่างคนข้างๆนะคะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม เอส ไอ ศูนย์หกสิริชินชาประยุนสิริค่ะ วันนี้ก็มาในธีม Gatsby เป็นแบบว่า มาดาว ทุกคนก็คือเป็นมาดาว เป็นมาดาวทุกคนเลยค่ะอ่ะต่อไปพี่สายป่าน
เออเออ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้ไม่พูดเบอร์ผิดแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะนอกจากจะไปทานข้าวกันแล้วก็จะมีแบบ party night เป็นแกตบี้ค่ะ ก็เดี๋ยวดูๆเลยว่าใครแต่งตัวเป็นยังไง
เออ
พิมพ์โหวตมาเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ใครแต่งตัวปังมาก
เออ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอส ไอ สองสาม นะคะ นามิค่ะ
โอเค
เราจะไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรา
เราไปดูแบบเต็มดีกว่าเนาะเนาะโอเคอ่าเดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวลงเลย
เห็นไม่ครบทุกคนใช่